สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาพบกับ รายวิชาประวัติศาสตร์นะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับนักเรียน เรียนกับคุณครูชิษณุพงศ์นะครับวันนี้เราก็เรียนมาถึง สัปดาห์ที่ 12 แล้วนะครับซึ่งคุณครูก็รับต่อมาจากครูแดงนะครับซึ่งเนื่องจาก วิชานี้นะครับเป็นของครูแดงครับที่สอนเมื่อครั้งที่แล้วนะครับถึง สัปดาห์ที่ 10 แล้วก็สัปดาห์ที่ 11 นะครับ ครูก็เริ่มมาสอนนะครับ วันนี้เราก็เรียนมาถึง สัปดาห์ที่ 12 แล้วนะครับ วันนี้นะครับ เนื้อหาจะเข้ายังไงเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับนักเรียน นะครับความหมายของวัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาไทยกับวัฒนธรรมท้องถิ่นและภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับนักเรียน วัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรมหมายถึง แบบแผนในการดำเนินชีวิต ของคนไทยที่มีการปฏิบัติสืบทอดต่อกันมานะครับ เกิดจากการสร้างสรรค์ ของคนไทยที่คิดแบบแผนขึ้นมาเพื่อใช้ในการ ดำรงชีวิตร่วมกันในสังคม วัฒนธรรมไทยนะครับเช่น การไหว้นะครับแล้วก็ภาษาไทยอาหารไทยเป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปรับ ชม การไหว้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับการไหว้นะครับ วัฒนธรรมที่น่าภาคภูมิใจนะครับ เมืองไทยของเรานะครับ มีสิ่งที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจหลายอย่างเลยนะครับนักเรียน ซึ่งคนรุ่นก่อนนะครับ สร้างขึ้นเช่นนะครับ ภาษาไทยนะครับเห็นไหมครับ อักษร ไทยนะครับเห็นไหมครับ อาหารนะครับ อาหารใครเป็นคนคิดค้นขึ้นเห็นไหมครับ ก็บรรพบุรุษของเรานะครับ ประเพณีไทยนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นความน่าภาคภูมิใจนะครับ ที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งแต่ละท้องถิ่นนะครับก็จะมีวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันออกไปครับ และภูมิปัญญาที่สร้างสรรค์ขึ้นนะครับ เราจึงควรช่วยกันรักษาสืบทอดสิ่งเหล่านี้ให้คงอยู่ตลอดไปเลยนะครับ นักเรียนเพื่อจะให้ รุ่นหลังๆนะครับ ลูกหลานของเราได้เรียนรู้กันต่อไปนะครับ นักเรียน นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับในชุมชนตะโหมดของเรานะครับ นักเรียนเคยรู้ไหมครับว่า วัฒนธรรมและความภาคภูมิใจใน อำเภอตะโหมดนะครับ หรือในชุมชนในท้องถิ่นของเราเนี่ยครับ มีประเพณีหรือวัฒนธรรมอันไหนบ้างนะครับ ที่นักเรียนให้ความสนใจนะครับ เห็นไหมครับ นักเรียนเคยสังเกตไหมครับว่าวัฒนธรรมที่ภูมิปัญญาของในชุมชนเรานะครับ ที่บรรพบุรุษเราได้สร้างขึ้นเนี่ยมีอันไหนบ้างนะครับ ที่เด่นๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ นะครับ การไหว้นะครับ การไหว้นะครับจะบ่งบอกถึงวัฒนธรรมไทยนะครับ ที่มีมาช้านานนะครับ ซึ่งการไหว้นะครับก็จะบ่งบอกถึง ความเป็นไทยและก็สัญลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าเรายกมือไหว้นะครับ เราก็จะรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าการไหว้นะครับก็คือเป็นวัฒนธรรมของคนไทยนะครับ ที่มีการสืบทอดต่อกันมาช้านานนะครับนักเรียน นะครับต่อมานะครับ อาหารไทยนะครับสี่ภาคนะครับ ซึ่ง วัฒนธรรมนะครับก็จะมี วัฒนธรรมบางสิ่งบางอย่างที่จะมีความลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เช่นเราจะอยู่คนละภาคหรืออยู่คนละที่นะครับ แต่เมื่อ เราเจอการไหว้เมื่อกี้ก็จะบ่งบอกถึงความเป็นไทยนะครับ ส่วนอาหาร ไทยสี่ภาคนะครับ ก็จะบ่งบอกถึง แต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นนะครับ แต่ละภาคนะครับ ภาคใต้ ก็จะมีลักษณะการกินอาหารที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนภาคกลางก็จะเป็นอาหารอีกแบบหนึ่งภาคเหนือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เราก็จะมีลักษณะอาหารแต่ละภาคจะมีความแตกต่างกันนะครับ แต่หลักๆนะครับ การไหว้ก็จะบ่งบอกถึงความเป็นคนไทยนะครับ แต่อาหารก็จะแบ่งออกเป็น4ภาคนะครับ แต่อาหารหลักของคนไทยก็คือยังเป็นข้าวนะครับภาคอีสานก็จะส่วนมากจะนิยมกินข้าวเหนียวนะครับ นักเรียนจะบ่งบอกได้ไหมครับว่าในรูปนะครับอาหารชนิดใดนะครับเป็นของภาคใต้บ้างนะครับ ลองสังเกตนะครับ นะครับคั่วกลิ้งเห็นไหมครับบ่งบอกได้เลยว่าเป็น ของอาหารภาคใต้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดู เกี่ยวกับตัวอักษรกันต่อเลยนะครับ ต่อมานะครับตัวอักษรหรือพยัญชนะไทยนะครับ ซึ่งพ่อขุนรามคำแหงของเรานะครับ ได้เป็นคนประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมานะครับ ก็มีมาสมัย โบราณเลยนะครับ ซึ่งสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับนักเรียน ถือว่าพ่อขุนรามคำแหงของเรานะครับ เป็นคนเก่งมากนะครับ ที่คิดค้นวรรณยุกต์สระต่างๆออกมาได้ครับ ให้พวกเราได้ใช้ มีการได้พูดคุยได้เปลี่ยนภาษากันณปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งให้พวกเราได้เรียนรู้แล้วก็สืบทอดกันต่อไปนะครับนักเรียน นะครับนักเรียน คุณครูก็มีภาระงานนะครับให้นักเรียนได้ทำนะครับ3ข้อนะครับ ข้อที่1นะครับ ใครเป็นคนคิดค้นตัวอักษรไทยขึ้นมานะครับ แล้วก็ข้อที่2นะครับอาหารภาคใต้ที่นักเรียนรู้จักนะครับ มีอะไรบ้างนะครับจงบอกมา5ชนิดนะครับ ข้อที่3นะครับให้นักเรียนนะครับเขียนสรุปความหมายของวัฒนธรรมนะครับ ว่าวัฒนธรรมนะครับ เป็นยังไงนะครับให้นักเรียนเขียนอธิบายนะครับ สรุปสั้นๆมาก็ได้นะครับ สัก3บรรทัดก็ได้นะครับ นะครับทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อเลขที่เรียบร้อยนะครับ นักเรียน นะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็มีภาระงานเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ